วันนี้จะทำอะไรกันคะ เด็กๆทำอะไรกันคะวันนี้
เล่นปืนฉีดน้ำไฟฟ้า
เหรอวันนี้มันเป็นเทศกาลอะไรอะ
สงกรานต์
เหรอ ตามสบายเลย โอ้ยระวังโดนกล้องนะคะเดี๋ยวกล้องคุณแม่พังนะคะ อ้าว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 ไปรดน้ำต้นไม้ดูไป
ปวดมืออะ ปวดมือตรงนี้มันทำให้ปวดมือมันเล่นได้สองที่เลยนะ
เหรอ
เนี่ยอย่างนี้
เออ
แล้วก็อย่างนี้แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
เออ
ก็เนี่ยอย่างนี้ เนี่ย ก็น้าบอกเราแล้วอ่ะโอ้โหแต่เมื่อยมือว่ะ
เหรอ เหรอ มันหนักไงหนูตัวเล็กเกินไปใช่ไหม
เดี๋ยว แม่ถ้าแม่กรอกน้ำได้ไงมันรอมัน
เอามาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหดูทำ
นี่ทุกคน ทำอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน นี่ใช่ไหม
ว้ายเดี๋ยวโดนนั่นไง
ทุกคน
เอาปืนมาบังแทนที่จะปืนสู้
ไอ้ไม่เอาเลย อุ้ยอย่างแรงว่ะแม่ปืนอย่างแรงเลย
หลบต้นไม้บ้างดิ หลบต้นไม้ยิง เฮ้ยวิ่งอย่างนั้นก็เดี๋ยว ล้มแล้วจะวิ่งงั้นนะเดี๋ยว วิ่งถอยหลังเดี๋ยว
ฉีดได้ไงวะ
ให้หมดดิ
อุ้ยแต่มันฉีดยังอยู่เจ็บอ่ะ
มากเดี๋ยวโลกหมด
เล่นเกมยิงปืนอยู่ยิงปืนสงกรานต์
ว้าว
อยากจะกลับ แต่เดี๋ยวก็ไม่เกินทุ่มนะครับ ผมอยู่ที่รถนะครับในของตำบลทับสิงห์ราชา
เอาแล้วทุกคน โอ้ว้าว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  หลบหลบหลบ คนดูเขาหลบกัน <laughs> เอาแล้วมาแล้ว <laughs> ไอ้ ดูดู ดู ดู ดูเขามาแล้วเขามาแล้วเตรียมตัว อ้าวลูกกระสุนปืนเริ่มหมดแล้วครับทุกคน นั่นไงลูกกระสุนหมดครับต้องมาเติมก่อนนะครับทุกคน ลูกกระสุนเริ่มหมดแล้วครับอ่อนแรงครับโดนโจมตี <laughs> ลูกกระสุนหมดโดนโจมตีครับ <laughs> ลูกกระสุนหมดครับต้องเติมก่อนนะครับทุกคน ไปเติมก่อนครับ ทุกคนมันมีคนมาดักซุ่มเพราะอันนี้ลูกกระสุนหมดครับ <laughs> ลูกกระสุนหมดครับโดนดักซุ่มทำร้ายแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มีคนดักซุ่มแล้วทุกคน เอาแล้วแล้วเราเติมเข้าเราเติมเข้าเร็ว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  เดี๋ยวมันลูกกระสุนหมดเราก็จัดการ <laughs> ว้ายอย่ายิงหน้า <laughs>
ลูกกระสุนยังไม่หมดแต่ขอเติม
โอเคโอเค เฮ้ยเขาเติมลูกกระสุนอยู่ มีคนเติมลูกกระสุนอยู่ทุกคน มาแล้วอย่ายิงหน้านะ เดี๋ยวเจ็บลูก นั่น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 โดนลุม
เอาให้หนักเลยลูก
อยู่เจ็บน้องเจ็บน้องเจ็บลูก มาแล้วมาแล้วเขาเติมมาแล้ว ระวังระวัง <laughs> เฮ้ยเขาเติมมาเลย ลูกกระสุนหมดเหรอ ว้าว
เติมให้หน่อย
อ้าว
บ๊ายบาย
ไปไปเล่นกันใหญ่แล้วทุกคนเดี๋ยวให้เขาเล่นกันก่อนนะคะ
ยังถ่ายก่อน
เอาเอาเอา มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเขาย่องย่องกันใหญ่แล้ว เอาแล้ว หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียว เดี๋ยวให้เขาเล่นกันก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะเด็กๆ ให้เขาเล่นกันก่อนวันนี้สบายใจ เอาเอาเอา บ๊ายบาย